เป็นแมวอะนะ อย่าซน โอ๊ย ไม่เอา เป็นแมวอย่าซน แม่ โอ๊ย ยังไงวะเนี่ย แม่สอนว่าอย่าซน เข้าใจไหม ไม่ฟังกันเลย ฮะ ฮะ มันเป็นยังไง อย่าซน แม่สอนว่าอย่าซน จำได้ไหม อย่าซน เข้าใจไหม มันไม่ฟังอะ อ่ะ นี่ก็เหมือนกัน อย่าซน อ้าว ไม่ฟังเหมือนกัน อย่าซน ชี้หน้าไม่ได้ ชี้หน้าแมวจะเกิดอะไรรู้ไหม นั่นไง อ่ะ นิสัยไม่ดีเราอะ <laughs> โอ้ย สอนใครไม่ได้เลย อ่ะ สอน อย่าซน กัดนิ้วมือ สอนไม่ได้เลย สอนก็กัด โอ้ย นั่น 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 อย่ามาสอน ไม่ชอบให้สอน อย่าซน โอ้ย จะซนทำไมเนี่ยฮะ ทำไมถึงดื้อ แม่พูดไม่เชื่อฟังเลยรู้ไหม ทำไมไม่เชื่อฟังฮะ ฮะ แม่พูดเนี่ยไม่เคยเชื่อฟังเลย นอกจากไม่เชื่อฟังแล้วยังกัดนิ้วอีกนั่น โอ้ย ไม่ไหวแล้ว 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 ไม่ไหวแล้ว